KTX AHEAD บาทแข็งค่าผิดปกติ
ครับ นี่แหละครับ
เราบอกว่าจริงเหรอ
ครับเราตั้งคำถามก่อนนะครับ
ทำไมเดี๋ยวเราไปดูชาร์ตนะคือถ้าใครสายชาร์ตสายกราฟสายข้อมูลเนี่ย
นี่ครับ
น่าจะมันนะ
ครับผมอันนี้นี่อภินันทนาการจากคุณณัฐวุฒิเลยนะครับผมสายกราฟสายชาร์ตนะครับผมโอเคในส่วนของกราฟตรงนี้นะครับเราเอามาดูนะครับว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยภาพรวมเนี่ยอาจจะเผชิญความท้าทายเนาะแต่ว่าถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยอันนี้ผมเอาภาพของจีนกับอินเดียมาให้ดูก่อนเนาะเพราะว่าช่วงต้นปีเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยสหรัฐขึ้นภาษีจีนสูงมาก
คุณนะ ครับ
120 125โอ้โหค่อนข้าง145นะจำไม่ผิดค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะมากนะนั่นก็ไม่แปลกที่จะนำเข้าจากจีนเนี่ยลดลง
ครับ ครับ
กราฟทั้งหมดเนี่ยนะครับคือการนำเข้าของจีนขอไปการนำเข้าของสหรัฐจากประเทศต่างๆนะครับรูปทางซ้ายเป็นการนำเข้าของจีนรูปทางขวาเป็นการนำเข้าของอินเดียนะครับแน่นอนรูปทางซ้ายเข้าใจได้ง่ายๆเลยภาษีสูงนำเข้าย่อมน้อยลงอันนี้เป็นปกติครับผมทีนี้คำถามคือแน่นอนสหรัฐเนี่ย
ครับ
demand เศรษฐกิจยังมีความต้องการอยู่แต่จีนเจอภาษีเยอะอย่างนั้นเนี่ยระยะสั้นเขาก็เลยต้องหันเหไปซื้อประเทศอื่นแทน
อืม
ซื้อประเทศไหนนะครับเราเชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็คืออินเดียด้วยแล้วก็ประเทศอื่นในเอเชียด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทำไมเราถึงเอาอินเดียมาให้ดูเนี่ยอินเดียเนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าอินเดียเนี่ยเขา ในส่วนนี้นะครับเขามองในลักษณะที่ว่า ทางอินเดียเนี่ยเดิมเนี่ยโอเคช่วงแรกๆเนี่ยมีการ สวิตช์จากจีนมาอินเดียใช่ครับช่วงแรกๆเนี่ยมีการสวิตช์จากจีนมาอินเดียเช่นกันแต่ว่าช่วงหลังๆถ้าใครจำกันได้
คือ divert มา
อินเดียเนี่ยเดิมเขาเคยโดนภาษีน้อยกว่าจีนเขาโดน
ครับ
25% จีนโดนสักประมาณสัก 50-55 ครับผมปัจจุบันโดนพอๆกันอินเดียก็โดน
ครับ
50% เหมือนกัน
ครับคือพอดีอินเดียเขาอยู่ในเขตเศรษฐกิจบริกนะที่บราซิลรัสเซียอินเดีย
ครับผม กลุ่มบริกด้วย
China กลุ่มนี้ก็จะไปดูอ่ะภาษีโดนเยอะกว่าชาวบ้านนะครับก็ทำให้แม้ช่วงแรกเนี่ยมันจะมี
ครับ
divert จากจีนไปทางอินเดียเนาะเพราะอินเดียก็เป็นฐานการผลิตหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม
ก็กลายเป็นว่า Market Share นะเส้นสีน้ำเงินมีจุดๆไข่ปลาเนี่ยนะครับจะเป็น Market Share
ครับผม
ของว่าสหรัฐนำเข้า 100% พวกจีนไปเท่าไหร่อินเดียเท่าไหร่เนี่ยก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยลดลงนะลดลงต่อเนื่องอินเดียมีขึ้นตอนนี้เริ่มลงอีกแล้วอ่ะแล้วทีนี้
ครับผม
เป็นไงประเทศไทยนะครับถ้ามาดูของไทยเราจะเห็นว่าเลขเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับผม
ทั้งตัวเลขจริงแล้วก็ตัวเลข Market Share เวลาอ่ะเกี่ยวอะไรกับค่าเงินนะคือค่าเงินเนี่ยมันจะแข็งมันจะอ่อนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความต้องการเงินนั้นนะต้องการ
ครับ ครับใช่
อุปสงค์ของสินค้านะของตรงนั้นซึ่งเนี่ยพอมันขึ้นปุ๊บก็แปลว่าเรา export ดี
ใช่ครับ
นะมีความต้องการ
Trade diversion นั่นเอง
ของไทยต้องการสินค้าไทยนะเป็นดอลมาแลกบาทนะต้องการบาทมากขึ้น
ครับผม อืม ครับใช่
เนาะ ทุนดุลการชำระเงินนะระหว่างประเทศ
ก็จะเกินดุล
ก็จะดีขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นดุลการค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มันเกินดุลมันเกินดุลตามทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เป๊ะเลยนะครับบาทก็ต้องแข็ง
ครับผม ใช่ครับ
นะ
เราก็เลยมองว่าเนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ส่งผลให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่านั่นเองนะครับแต่ว่าหากเราดูประเด็นที่ตลาดเขาพูดถึงกันนะครับตลาดเนี่ยเขาพูดถึงหลักๆในสองประเด็นเนาะว่าบาทแข็งค่านะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็คือว่าในส่วนของตัวรูปทางซ้ายก่อนครับรูปทางซ้ายเนี่ยผมเอามาให้ดูเรื่องของทองคำครับผม
ครับ
ครับทองคำเป็นยังไงนะครับคือมันมีคนไปจับข้อสังเกตที่ว่าเนี่ยเอ๊ะเราส่งออกทองคำไปมหาศาลเลย
เนาะก็คือสำนักข่าวต่างประเทศอะเล่นข่าว
ครับผม ครับผมลักษณะนั้นครับ
ว่าผู้ช่วยกระทรวงการคลังท่านใหม่เนี่ยท่านจะมีนโยบายในการ
เหมือนควบคุมเรื่องการส่งออกทองคำลักษณะนั้นครับผมการซื้อขายทองคำ
โดยการเก็บภาษีนะการซื้อขายทองคำในประเทศเพราะว่าตัวเลขการส่งออกทองคำมันสูงมากนะโดยเฉพาะไปกัมพูชาคนก็แบบโอ้โห
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เศรษฐกิจสีเทาเอ้ยโอ้ยอะไร
ครับคือมีคนตั้งคำถามกันในลักษณะนี้ซะเยอะนะครับก็เนี่ยเราเลยเอารูปมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยโอเคไทยส่งออกทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงจริงเพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มูลค่าต่อหน่วยมันเยอะอยู่แล้วแต่ทีนี้นะครับเราไม่ก็มีการนำเข้าทองคำมาเหมือนกันเรานำเข้าทองคำมากกว่าที่เราส่งออกครับพี่บิ๊ก
ครับ อืม อ้าว
หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขาดดุลทองคำนะครับเพราะว่าเราส่งออกทองคำไปกัมพูชานะครับแต่ว่าเราก็มีการนำเข้าทองคำมาจากทางฮ่องกงแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ครับผมก็เรียกง่ายๆคือว่านำเข้ามาอาจจะแปรรูปก่อนทำเป็นสองรูปพรรณเนาะแล้วก็ส่งออกไปในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอิงตาม
อืม อืม
logic ตรงนี้แล้วเนี่ยเราขาดดุลทองคำดังนั้นเนี่ยถ้าอิงตาม
อ่า
logic ของดุลการค้าทั่วๆไปนะครับเงินบาทเนี่ยควรจะแข็งควรจะอ่อนค่านะครับเมื่อถ้าสมมติอิงจากกรณีของทองคำอย่างเดียวนะครับ
โดยผลสุทธิของทองคำแล้วเนี่ย บาทต้องอ่อน
ใช่ครับ
นะโดยผลสุทธิทองคำบาทต้องอ่อน
ครับ
อ้าวแล้ว ตลาดก็บอกเฮ้ยต้องไปแก้ที่ตรงนี้นะบอกจะได้ส่งออกทองไหม
ครับผม
ไม่
ไม่น่ามีน้ำหนักใช่ไหมครับ
คือเกาผิดนะ
ครับผมใช่
คือไม่รู้ไปคันตรงนี้ได้ไงนะแล้วก็ไปเกาเฉย
ครับผม ครับ
เนาะแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งนะที่ตลาดก็เป็นที่พูดถึงกันนะครับเรียกเขาเรียก
อืม
E&O นะก็คือ error ในตัวของ
ครับผม
ดุล
การชำระ
การชำระเงินระหว่างประเทศเนาะคือ
ครับ
ปกติอ่ะเขาก็จะใช้วิธีนับนะว่าเอ้ย
อือฮึ
transaction มันเกิดคนค้าขายนำเข้าส่งออก
ใช่ครับ
หรือว่ามีทุนไหลเข้าเงินไหลเข้านะผ่านการ
การซื้อขายการแบบดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ
มันก็จะมี
ครับ
transaction มันมีธุรกรรมปุ๊บมันก็ถูกบันทึก
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แต่ว่าเฮ้ยพอมานับเงินจริงเอ๊ะเลขมันต่าง
เหมือนมันมี error and omission นิดนึง ครับผม
คือเลขมันต่างจากไอ้ที่บันทึกได้
ครับ
นะเขาก็เอาแล้ว เราก็ไม่รู้สิว่าต้องไปใส่ที่ตรงไหนเอางี้ละกันเราก็เลยมี
ครับ
E&O นะ E&O ก็คือแท่งสี
error and omission นะครับ ในรูปทางขวา
สีฟ้าเนาะ
ครับผมเป็นกราฟแท่งนะครับ
อันนี้ เป็นรายปี
ครับ
อันนี้เป็นรายปีครับแล้วก็ต้องบอกว่า มันขึ้นเยอะ
ใช่ในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ช่วงหลังโควิดเนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ตรงเนี้ยก็มีไป raise ประเด็นขึ้นมาอีกว่าเนี่ยเอ๊ะเกี่ยวกับทุนสีเทาหรือเปล่าครับผมแต่ทีนี้เนี่ย
แล้ว ครับ
ต่อไปในทีนี้เนี่ยมุมมองที่เราเอามานำเสนอเนี่ยมันมีอีกข้อมูลหนึ่งเลยเนี่ยมันมีอีก transaction หนึ่งที่เร่งตัวขึ้นมามากเลยในช่วงที่หลังโควิดเป็นต้นมาปัจจุบันเช่นนี้ก็ยังอยู่ด้วย
ครับ
ถ้าใครจำกันได้นะครับช่วงโควิดเนี่ยเราห้างอาจจะปิด ดังนั้นเราซื้อของยังไงครับเราซื้อของออนไลน์
ครับ
ครับผมซึ่งเราซื้อของออนไลน์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยของออนไลน์เนี่ยแน่นอนมูลค่าต่อชิ้นไม่แพงและหนึ่งในนั้นถ้าพูดง่ายๆคือเป็นของจุกจิก
ครับ
เราอาจจะนำเข้ามาซะเยอะครับผมเราเอามูลค่าการค้าออนไลน์เนี่ยมาพลอตรวมกับมาพลอตคู่กับในส่วนของตัว
ครับ
E&O ของดุลการชำระเงินนะครับเราพบว่าทิศทางสอดคล้องกันเลยครับดังนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยเราเลยมองว่าเนี่ยในส่วนของ E&O เนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเอ๊ะมันอาจจะดูอธิบายดูลำบากมันก็พออธิบายได้ในส่วนของตัว e-commerce ที่ขยายตัวนั่น
ครับคือเรื่องของเรื่องอ่ะไอ้เรื่องเนี้ย E&O อ่ะพอเขามาคุยกันอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแบงก์ชาติก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ครับผม
คืออ้าว เขาก็อ้าวงงกันเป็นแถวว่าอ้าว
<laughs>
ก็แบงก์ชาติไม่รู้เพราะมันเป็น E&O
ครับก็เป็น error and omission เนาะครับผม
มันก็ควรจะไม่รู้คือไม่ไปว่าเขาก็ไม่ได้
ครับผม
แต่ว่าพอฟังอุ้ยแบงก์ชาติต้องรู้ทุกเรื่องนะแต่ว่า
ใช่
คนก็จะไปพอไม่รู้พอมันเป็นพื้นที่ที่มันไม่รู้คนเราก็จะสร้างอะไรสร้าง ในจินตนาการขึ้นมาอาจจะสร้างตัวร้ายขึ้นมาที่มันอาจจะมีข่าวอยู่เยอะ
ใช่ อาจจะเป็นทุนสีเทาหรือเปล่าครับลักษณะนี้ครับผม
<laughs> เช่นทุนเทาเอ่ยคอเซ็นเตอร์เอ่ยหรืออะไรอ่ะเนาะ แล้วมันก็เมื่อกี้เพิ่งพูดเรื่องทองเอากัมพูชาเอ๊ะหรือว่ามันจะโยงอะไรกันเนาะ
มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ครับผม
KTX เรานะกรุงไทย XSpring เรานะอันนี้ไม่ได้เอามาจากใครนะเราคิดมาเองทำมาเอง
ครับ ครับ
เราให้ตัวการหนึ่งนะ ไม่ใช่ตัวร้ายหรอกแต่เป็นสมมุติฐานหนึ่งของเรา คือเรื่อง e-commerce นี่แหละเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
e-commerce เนี่ยคือเดิม e-commerce ยุคก่อนนะเวลาเราสั่งซื้อของมันเป็นไงครับ เราสั่งซื้อ ส่วนใหญ่ให้ส่งจากในประเทศ
ใช่ครับผม
แต่ก่อนจำได้ไหมแต่ช่วงนี้เป็นไงช่วงนี้เวลาซื้อบางทีเราต้องเลื่อนดูส่งจากต่างประเทศหรือเปล่า
ใช่ต้องใช้เวลาหน่อยนึง
ซึ่งแต่ก่อนพอบอกต่างประเทศเฮ้ยต้องนาน
ใช่
เดี๋ยวนี้มันเร็วด้วย
<laughs> นี่แหละครับ
เนาะเพราะงั้น ตอนหลังๆเราเริ่มไม่ดูแล้วกดเข้าไปเราเสิร์ชเฮ้ยอันนี้ถูกสุด
จริงๆที่สำคัญนี่แหละครับราคาถูกเลยมีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะ
ถูก
รุนแรงนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเลยเนี่ย มูลค่าต่อชิ้นมันถูกมันก็เลยอาจจะตกหล่นใน E&O ก็ได้เหมือนกันอีกจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเลยครับผม
ใช่ สมมุติเข้ามาบอกของเข้ามาเป็น คือเวลาเราซื้อนี่บางที10 บาท5 บาทอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ของมันจะเข้ามากี่ชิ้นน่ะของมันเข้ามาเป็นล้านล้านชิ้น
ครับผม
เป็นหลายๆเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยล้านชิ้นในของเล็กๆอ่ะแล้วพอมันสะสมบวกกันอ่ะคิดว่าพวกเนี้ยบันทึกได้หมดเหรอ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหม พวกเราเชื่อมากๆเลยนะว่า E&O จำนวนหนึ่งมาจาก e-commerce แล้วมันจะไปเกี่ยวกับบาทแข็งยังไงนะครับคือ ถ้าบอกว่ามันมีผลให้บาทแข็งเยอะเฮ้ยไอ้เลข E&O อ่ะมันขึ้นมาตั้งแต่ปี 2020แล้ว
ถูกต้องครับใช่
เนาะ บางช่วงอ่ะมันก็บาทไม่แข็งปีนี้มันอาจจะเยอะหน่อยเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวการเดียวมันเคยขึ้นในตอนบาทอ่อน
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
นะคือตอนมันสูงบาทก็มาอ่อนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวการเดียวหรอก
ครับผม ใช่ครับใช่
นะแต่ว่ามันตัวนี้เราจะอธิบายว่ามาจากอีคอมเมิร์ซ
ครับ
นะครับ
ทีนี้มีตัวแปรหนึ่งที่ค่อนข้างอธิบายได้นะครับแล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างที่จะดีในช่วงของ timing ที่บาทแข็งค่าแรงๆช่วงนี้ด้วยนะครับหนึ่งในนั้นเราโชว์ในรูปทางด้านซ้ายนะก็คือในส่วนของ fund flow ต่างชาตินั่นเองครับพี่บิ๊ก fund flow ต่างชาติเนี่ยครับในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยแน่นอนว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะ
อืม
trading เก็งกำไรไปก่อนเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวภาครัฐบาลเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติอาจจะรอดูก่อนแต่เขาเข้าในส่วนของตัวตราสารหนี้ครับผมดูเนี่ยแบบช่วงตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเนี่ยเข้ามาอย่างโอ้โหแท่งกราฟแบบผมพลอตอยู่ปุ๊บทำไมมันกระตุกแรงจังเลยครับผมก็เข้ามาเนี่ยไทม์ไลน์เนี่ย
อืม อืม
timing เนี่ยค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับค่าเงินบาทที่แข็งค่าทะลุ30 บาท32 บาทลงมาเลยครับผมมันแกว่งอยู่ที่ราวๆสัก31
ใช่
บาทกว่าๆนั่นเองครับผมก็นับว่า fund flow ต่างชาตินะครับเป็นอีก key สำคัญหนึ่งเลยที่นอกเหนือจากเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะครับที่ทำให้ค่าเงินบาทของเรานั้นแข็งค่านั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยโดยสรุปเลยนะครับก็คือว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยเรามองว่าค่าเงินบาทเนี่ยไม่ได้แข็งค่าอย่างผิดปกตินะครับคือแน่นอนเงินบาทแข็งอันนี้ทุกคนทราบแต่คำถามคือแข็งค่าตรงเนี้ยแข็งค่าสูงเกินไปหรือเปล่าเรามองว่าการแข็งค่าตรงเนี้ยมันยังสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการค้าโดยภาพรวมแล้วก็ในส่วนของ
อืม ใช่
fund flow ที่ไหลเข้ามานั่นเองนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งมาเห็นว่ามันแข็งนะ
ถูกต้องครับ
เราบอกมานานแล้วว่ามันจะแข็งแล้วเราก็บอกมานานแล้วว่ามันจะแข็งเพราะว่า fund flow มันจะไหลเข้า
ถูกต้องครับผม
คนก็สงสัยเนาะตอนนั้นก็สงสัยทำไม flow มันจะเข้าไทย
นี่แหละครับ
ดูเศรษฐกิจ ไม่น่าไหวนะ
ดูไม่น่าไหวใช่ครับใช่
ดูอะไรแล้วเป็นไงครับเข้านะเพราะอะไรเพราะเรามีความเป็น
ครับผม
regional safe haven นะ
ถูกต้องเลยครับ
กระแสเงินโลกแน่นอนออกจากดอลนะอันนี้เราบอกดอลจะอ่อนนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นขั้วของที่เงินมันจะพักเยอะอ่ะที่เป็น
อือฮึ
haven เดิมของโลก
ครับ
มันถูกเขย่าไงช่วงต้นเราก็พูดดอกเบี้ยจะปรับดอกเบี้ยจะขึ้นเนาะ
ใช่ ปรับขึ้นใช่ครับผม
จะ tighten
ใช่ครับ
monetary policy นะเพราะงั้นไทยเป็นที่หนึ่งที่ดุลการชำระเงินนะทุนสำรองแข็งแรงในขนาดของตลาดที่ไม่ใหญ่
ครับ
เงินมีโอกาสจะเข้าในไซส์ที่เล็กเพราะงั้นเนี่ยยังไงมันก็เลยมี
ครับผม
Impact
ครับ
นะแล้วอันนี้แหละชาร์ตสวยที่สุดแล้วกับบาทแข็งช่วงเวลาตรงที่สุดนะตรงกว่า
ครับ ใช่เลยครับ
E&O
ครับผม
ตรงกว่านำเข้าส่งออกทองนำเข้าส่งออกทองนี่หนักเลย
อาจจะเหลื่อมๆกันเยอะไปหน่อย
มันหนักเลยเพราะว่ามันตาลปัตรเลยอันนั้นนะมีผลให้บาทอ่อน
<laughs> ครับผม <laughs> ใช่ครับ ครับผม
นะเรื่องทองเนี่ยพอแล้วนะทองทำให้บาทแข็งเนี่ยไม่ใช่
<laughs> โอเค ครับ
นะไม่ใช่ในเรื่องของ
ดุลการค้าใช่ครับใช่
ดุลการค้านะแต่ว่าถ้าในทุนสำรองระหว่างประเทศที่ถือทอง
อันนี้มีผลอยู่
อันนี้มีผลเพราะว่าทองมันขึ้น
ครับ
แล้วไทยดันมีทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นทองเยอะกว่าชาวบ้าน
ใช่ครับใช่
เพราะแบงก์ชาติทำมาดี
ครับใช่
สะสมไว้เยอะ
เลยมั่นคงมาก
พอมันเป็นงี้ยิ่งทองขึ้นดุลการชำระเงินเรายิ่งมั่นคงพอเรายิ่งมั่นคงโปรก็ยิ่งอยากมาพักให้เราเป็น haven
ครับผม ใช่ครับใช่
นะเพราะงั้นเราสรุปนะเราฟันธงเลย
ครับผม
นะแล้วก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเลยเพราะเราถูกนะว่ามันคือเรื่องนี้
<laughs> ครับผม ครับ
เรื่องฟันโฟถ้าอยากแก้ บาทแข็งแก้ที่ตรงนี้เราก็มีวิธีแก้แต่ยังไม่อยากบอกนะต้องติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ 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 โอเค ได้เลยครับผม ครับก็โดยสรุปนะครับด้วยความที่ว่าเรายังมองว่าภาพเงินบาทแข็งค่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นแนะนำของเรานะครับเรายังคงแนะนำหุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทแข็งค่านะครับตัวอย่างก็เช่นตัว BCPG นะครับผมเป็นโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ BCPG เนี่ยลุ้นได้ประโยชน์จากยิวที่ปรับลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของอีกตัวหนึงก็คือตัวโมชินะครับผมโมชิเนี่ยอันนี้คล้ายๆกับค้าออนไลน์ตะกี้เลย
ครับ
เขานำเข้าสินค้ามาขายนะครับนำเข้าสินค้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่ของจุกจิกนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยเงินบาทแข็งค่านะครับลดต้นทุนของโมชิไปได้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของรับกระแสครม.นะครับแนะนำ
ครับ อืม
MTC นะครับผมเพราะว่าในส่วนของมาตรการคนละครึ่งเฟส2เฟสต่อไปน่าจะคนละครึ่งเฟส5นะครับคนละครึ่งเฟสถัดไปเนี่ยเราเชื่อว่าจะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนนะครับดังนั้นหุ้นในกลุ่มไฟแนนซ์ก็น่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับผมก็ฝากไว้นะครับ3ตัวนี้ครับ MTC BCPG แล้วก็โมชิครับ